FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาไหว้ปู่ขาวมาเป็นสะพานบุญให้ FC นะคะก็ขอยินดีด้วยกับ FC ท่านที่โชคดีนะคะ คุณนบนะคะ คุณนบโชคดีเพิ่นเห็นแนวทางอยู่องค์ปู่นะคะ43นะคะ เพิ่นก็โชคดีไปแล้วก็โอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นนทิยาก็ได้สั่งพวงมาลัย18 พวงนะคะ แล้วก็ดอกไม้2กำนะคะ แล้วก็ไปซื้อ ผลไม้นะคะ ซื้อผลไม้ซื้อน้ำซื้อขนมมาไหว้องค์ปู่นะคะ เป็นสะพานบุญให้ FC นะคะถ้าไหว้ยังบ่ทันหมดนะคะนนทิยาจะไหว้ไปเรื่อยๆทุกศีลทุกศีลนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ FC ที่โชคดีนะคะก็ขอยินดีด้วยนะคะ งวดนี้ได้หน่อยก็งวดสิมานี่ก็ขอให้ได้หลายก็เก่านะคะ งวดวันที่1 มีนา2567นะคะนนทิยาก็ได้จุดธูปบอกปู่แล้วนะคะ เป็นสะพานบุญให้ FC ขอให้คุณนบนะคะ บุญกุศลผลบุญครั้งนี้ขอให้คุณนบโชคดี ตลอดปีและตลอดไปทั้ง FC ในช่องของเฮาก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนนะคะ งวดที่ผ่านมาปิงปองของปู่บ่เข้านะคะ ทั้งสองศีลบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นไปเห็นอยู่องค์ปู่นะคะ43นะคะ เพิ่นก็โชคดี หลังจากนนทิยาจุดธูปบอกปู่แล้วนะคะนนทิยาก็จะขออนุญาตส่องตามองค์ปู่ให้ FC นะคะท้ายๆคลิปจะให้พ่อบ้านเป็นผู้จับปิงปองให้นะคะ ว่าจะเป็น เลขตัวใดแนวทางของปู่ขาวงวดแรกสินแรกนะคะสินแรกของในงวดวันที่1 มีนา2567จะเป็นตัวใดเข้ามาคอยติดตามตอนท้ายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะส่องให้เห็นเด้อค่ะ ตอนนี้ แดดแสงแดด จ้าแล้วนะคะบ่รู้ว่าจะเห็นตัวเลขบ่นะคะ ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมา FC ทางช่องเห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะ ปู่ ในงวดวันที่1 มีนา2567เลขจะออกตัวใดบนหรือล่างก็ขอให้ขึ้นตามองค์ปู่นะคะ เปิดหูเปิดตาให้ FC เห็นตัวที่จะใช่ตัวที่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อค่ะปู่ นะคะนนทิยาจะส่องไป เรื่อยๆนะคะถ้านนทิยาเห็นเดี๋ยวจะขึ้นเป็นวงกลมให้นะคะ ถ้าบ่เห็นเราก็จะผ่านไปนะคะ กับมานำกันกับพ่อบ้านกับน้องวาเลนนะคะ ตรงไล่ปูนะคะ ถ้าแสงแดดออกแล้วจะบ่ค่อยเห็นตัวเลขนะคะ ก็จะ ส่องไปเรื่อยๆนะคะ FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันเด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายบ่สามารถเห็นตัวที่จะใช่นะคะ FC อาจจะตาดีบารมีหลายก็นะคะ ด้านหลังองค์ปู่นะคะ ดวงคนเราไม่เท่ากันนะคะ แต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ ดวงคนเราก็มีขึ้นมีลงนะคะ ดวงคนเรานะคะ ด้านหลังองค์ปู่นะคะ นะคะ ด้านข้างองค์ปู่นะคะ นะคะ เท่าที่นนทิยาเห็นที่คุณนพเพิ่นโชคดีเพิ่นเห็นเลข43รู้สึกว่าจะเห็นอยู่แถวแถวนี้นะคะ ที่เพิ่นส่งมาให้นนทิยาเบิ่งทางไลน์หลักฐานนะคะ ที่เพิ่นเห็นเลข43นะคะ เพิ่นก็โชคดีไปพ่อแม่พี่น้อง FC พยายามส่องเด้อค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงแขนปู่ด้านซ้ายเนี่ยนะคะเฮ็ดให้ FC ทางช่องเฮาโชคดีหลายท่านหลายคนนะคะ แม่ดานี่ก็รู้สึกว่าได้ไปหลายแสนคือแขนข้างนี้นะคะ แขนข้างซ้ายของปู่นี่นะคะ งวด91ตรงๆก็คือแขนข้างนี้นะคะ FC ส่องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ เห็นเลขบ่นะคะ เท่าที่นนทิยาเห็นนะคะ มีนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเห็นตรงไหนแล้วนนทิยาจะวงกลมให้นะคะ ปู่กับเมตตาลูกหลานให้ FC ทางช่องเห็นตัวที่จะใช่เด้อปู่เด้อจะออกตัวใดก็ขึ้นให้ลูกให้หลานเห็นเด้อค่ะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ FC ทางบ้านเห็นตัวใดก็แบ่งปันกันคอมเมนต์มานะคะ นนทิยาก็ใช้เวลาส่องเป็นเวลาสมมาภาควรแล้วจะให้พ่อบ้านจับปิงปองนะคะ จะเป็นตัวใดเฮาก็บ่ลุ้นนำกันนะคะ ในงวดวันที่1 มีนา 2567นะคะ งวดวันที่1 มีนา 2567นี่เลขท้าย2ตัวล่างหรือ เลข3ตัวท้ายรางวัลที่1จะออกตัวใดก็ขอให้ออกมาตามปิงปองเด้อค่ะปู่ จะให้พ่อบ้านจับนะคะ เป็นยกขันหาแล้วนะคะ ปิงปองอยู่ในนี่มี20ลูกนะคะ ทุกอย่างมีอย่างละ2นะคะ จะให้เพิ่นจับ3ตัวบนก้อนแล้วก็จะจับ2ตัวล่างนะคะ
ทุกคน
จับเลย
ทุกคนบ่
เข้ากัน ตัวที่หนึ่งกำลังจะมานะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งคือเลข 7 นะคะ ตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวที่สองคือเลข 5 นะคะ ตัวที่สาม ตัวที่สามคือเลข 2 นะคะ สามตัวบนคือ 752 นะคะ แล้วก็สิจับสองตัวล่างเด้อค่ะ ตัวที่หนึ่งคือเลข 4 นะคะ ตัวที่สอง สองตัวล่าง คือเลข 9 นะคะ ข้างล่างนี่เป็น 49 ข้างบนเป็น 752 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็น 752 กับ 49 นะคะ ขอให้ตัวเลข 752 นะคะ เว้าผิดเด้อค่ะ 752 กับ 49 นี่เป็นตัวเลขโชคลาภ ขอให้ FC โชคดี กับแนวทางของปู่นะคะ 752 กับ 49 นะคะ เฮงเฮงปังปัง เดี๋ยวท้ายๆ คลิปนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ ค่ะ นนทิยาจะสรุปคลิปปู่ขาวนะคะ ปู่ขาวให้โชค งวดวันที่ 1 มีนา 2567 นะคะ ข้างบนสามตัวบนเป็น 752 นะคะ สองตัวล่างเป็น 49 ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่ขาวนะคะ